องค์ใด พระสัมพุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทธ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุท ผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สไกล หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่นรม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ข้อความในพุทธวงศ์ต่อจากครั้งที่แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ควรแก่การเคารพนบนอบทุกอย่าง พระธรรมสังคีติกาจารย์ก็เลยกล่าวคำนอบน้อมกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าว่า พระองค์นี้ควรแก่การกราบไหว้ ควรแก่การชมควรแก่การสรรเสริญควรแก่การนบควรแก่การน้อมควรแก่การบูชา ข้าแต่พระมหาวีระชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเป็นผู้ควรแก่การไหว้ในโลก ชนเหล่าใดควรซึ่งการไหว้พระองค์เป็นผู้ประเสริฐสูงสุดกว่าชนเหล่านั้นทั้งหมด เพราะว่าชนผู้เสมอเหมือนกับพระองค์ไม่มีเลย อธิบายว่าอภิวาทนังพระองค์นี้เป็นผู้ที่ผู้อื่นควรแก่การกราบไหว้อย่างเดียว ผู้ใดที่จะกราบจะกราบด้วยองค์สามจะกราบด้วยองค์ห้าจะกราบด้วยองค์แปดก็ตามพระพุทธเจ้าสมควรแก่การกราบที่สุดเนี่ยนะ หรือว่าการชมเชยถ้าหากว่าจะมีการกล่าวชมผู้ใดผู้หนึ่งลับหลังไม่ได้กล่าวต่อหน้าพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นบุคคลที่ควร ชื่นชมลับหลังที่สุดเป็นผู้ที่บุคคลจะกล่าววจีกรรมอันประกอบไปด้วยเมตตาลับหลังนั้นพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ควรกล่าวถึงที่สุดเนี่ยนะด้วยเมตตา หรือ บุคคลที่ควรแก่วันทนาวันทนาก็คือการ กราบการไหว้นั่นแหละก็คือนอบน้อม ถ้าจะวันทนาผู้ใดเนี่ยนะผู้ที่ควรแก่วันทนาที่สุดพระพุทธเจ้าควรแก่การวันทนาที่สุด ประสังสนังก็คือการสรรเสริญยกย่องต่อหน้าถ้าจะกล่าวชื่นชมผู้ใดผู้หนึ่งต่อหน้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ควรชื่นชมควรแก่การสรรเสริญต่อหน้าที่สุด นมัสนังเนี่ยนะบุคคลที่ควรแก่การทำอัญชลีหรือนอบน้อมด้วยใจพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ควรแก่การทำอัญชลียกมือประนมหรือว่าน้อมลำลึกนอบน้อมด้วยใจเนี่ยนะพระองค์เป็นผู้สมควรที่สุด บทว่าปูชนังก็คือการบูชาด้วยพวงมาลัยของหอมเครื่องลูบไล้ประทีปโคมไฟเป็นต้นพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นปูชนังก็คือปูชนียานังนั่นแหละเป็นบุคคลที่ควรกราบควรไหว้ ถ้าจะมีเครื่องบรรณาการเครื่องสักการะ แต่งเครื่องสักการะไม่ว่าจะเป็นของเล็กของน้อยจนถึงขนาดของใหญ่ขนาดไหนพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ควรแก่ การบูชาด้วยมาลัยของหอมเครื่องลูบไล้เป็นต้นเหล่านั้นทั้งหมด สัพพังความว่าพระองค์นี้สมควรคือทรงเหมาะสมแก่สักการะวิเศษ ดังกล่าวมาแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกราบการไหว้การชื่นชมลับหลังการนอบน้อมการสรรเสริญต่อหน้าการทำอัญชลีการนอบน้อมด้วยใจหรือจะบูชาด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายสรุปว่าจะบูชาด้วยอมิตรบูชาปฏิบัติบูชาหรือบูชาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเช่นใด พระพุทธเจ้าสมควรที่สุด บทว่าเยเกจิโลเกวันทนยาคำว่าชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งคือคนทั่วไปที่ควรกราบควรไหว้ ควรซึ่งการไหว้ในโลก สัพพะเศโธข้าแต่พระมหาวีระพระองค์เป็นผู้ประเสริฐที่สุดสูงสุดกว่าชนเหล่านั้นทั้งหมด ชนเช่นไรที่เสมอเหมือนกับพระองค์ไม่มีในโลกถ้าหากว่าจะไหว้ผู้ใดผู้หนึ่งก็ไหว้เพราะเขาเป็นผู้มีคุณธรรมเป็นผู้ที่เจริญเจริญด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิเป็นต้นเนี่ยนะเจริญด้วยคุณงามความดีสมบูรณ์ด้วยข้อวัดปฏิบัติพระพุทธเจ้าสูงสุดกว่าชนเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยนะชื่นชมกว่าผู้ที่ประพฤติคุณงามความดีบุญกุศลทุกอย่างพระองค์เนี่ยดีที่สุดในหมู่ชนทั้งหลาย ข้อความในบาลีหน้าเก้ากล่าวถึงว่า ท่านพระสารีบุตร ผู้มีปัญญามากฉลาดในสมาธิและฌาน พระสารีบุตรนี่ยืนอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏก็เห็นพระผู้นำโลก คือพระสารีบุตรนั้นไม่ได้ตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกันตอนที่พระองค์เนี่ยเสด็จจากเมืองราชคฤห์ไปสู่เมืองกบิลพัสพระสารีบุตรไม่ได้ตามเสด็จไปด้วยพระสารีบุตรอยู่กับพระภิกษุประมาณห้าร้อยรูปที่เมืองราชคฤห์จำวัดอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ พระสารีบุตรตอนที่ท่านอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏเห็นพระนราสภะ มองเห็นโดดเด่นเหมือนต้นพญาสารพฤกษ์ที่ออกดอกบานสะพรั่ง มองเห็นเหมือนเห็นดวงจันทร์ในท้องฟ้า ในยามวันเพ็ญเนี่ยนะเหมือนกับมองเห็นดวงอาทิตย์ในเวลาเที่ยงวันเห็นพระพุทธเจ้าชัดเจนขนาดนั้น เห็นพระผู้นำโลกเรืองรองไปด้วยพระรัศมีวาหนึ่งเหมือนต้นประทีปที่ลุกโพลงอยู่เหมือนดวงอาทิตย์ส่องแสงอ่อนๆที่อุทัยขึ้น พระสารีบุตรพอเห็นอย่างนั้นแล้วก็เรียกประชุมพระภิกษุประมาณห้าร้อยรูปผู้เสร็จกิจแล้วผู้คงที่เป็นพระขีณาสพไร้มนทินทันทีแล้วก็กล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์ชื่อว่าโลกะปสาธนะแปลว่าทำโลกให้เลื่อมใส แม้พวกเราก็จักไปถวายบังคมพระชินเจ้าณที่นั้น มาเถิดเราทั้งหมดจักไปทูลถามพระชินเจ้า เราพบพระผู้นำโลกแล้วจักบรรเทาความสงสัย พระภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีปัญญารักษาตนสำรวมอินทรีย์เนี่ยนะรับคำพระสารีบุตรว่าสาธุแล้วก็ถือบาตรจีวรรีบเข้าไปหาพระเถระ พระสารีบุตรผู้มีปัญญามากกับพระภิกษุขีณาสพทั้งหลายผู้ไร้มนทินผู้ฝึกแล้วเพราะการฝึกที่สูงสุดเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยฤทธิ์ พระสารีบุตรเจ้าคณะใหญ่อันภิกษุเหล่านั้นแวดล้อมแล้วลีลางดงามเข้าไปเฝ้าด้วยฤทธิ์ณท้องนภากาศเหมือนเทวดา พระภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยนะมีมารยาทงามไม่ไอไม่จามมีความเคารพมีความยำเกรงเข้าไปเฝ้าพระสัมพุทธเจ้า ครั้นเฝ้าแล้วก็ดูพระสยัมภูผู้นำโลกเหมือนดูดวงอาทิตย์อุทัยในนภากาศ เหมือนชมดวงจันทร์ในท้องฟ้าเห็นพระผู้นำโลกเหมือนต้นประทีปที่ลุกโพลงคือมองเห็นแล้วรุ่งเรืองเหมือนกับไฟที่ที่ส่องประกายออกมา เหมือนเห็นสายฟ้าแลบในท้องฟ้า เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนดวงอาทิตย์ในเวลาเที่ยงวัน พระภิกษุทั้งหมดห้าร้อยรูปเห็นพระผู้นำโลกผ่องใสเหมือนห้วงน้ำผ่องแผ้วเหมือนดอกปทุมที่บานงามต่างก็ยินดีร่าเริงบันเทิงใจพากันประคองอัญชลีหมอบนมัสการณพระลักษณะจักรของพระศาสดาก็แปลว่ากราบแทบเท้าของพระพุทธเจ้าผู้มี พระพุทธบาทเหมือนกับลักษณะแห่งจักรก็เหมือนกับกงจักรนั่นเอง ในอรรถกถาอธิบายว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์เนรมิตรัตนจงกรมพระองค์เสด็จจงกรมอยู่บนที่รัตนจงกรมที่สำเร็จด้วยรัตนะอยู่นั้นเนี่ยนะแสดงยมกะปาฏิหาริย์ด้วยลวดลายวิจิตรพร้อมกับการแสดงธรรมเป็นต้นพระสารีบุตรพร้อมด้วยภิกษุบริวารประมาณห้าร้อยรูปที่อยู่ณภูเขาคิชกูฏกรุงราชคฤห์เนี่ยนะไกลโขนะหกสิบโยชน์ก็มองเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนมองเห็นดวงอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน ครั้งนั้นพระเถระก็ตรวจดูพระผู้มีพระภาคเจ้า เห็นพระองค์เนี่ยเสด็จจงกรมอยู่ณรัตนจงกรมณอากาศกรุงกบิลพัสเหตุนั้นพระสังคีติกาจารย์จึงกล่าวว่าท่านพระสารีบุตรผู้มีปัญญามากฉลาดในสมาธิฉลาดในฌานท่านอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏก็เห็นพระผู้เป็นนายกของโลก อธิบายว่าพระสารีบุตรผู้มีปัญญามากก็คือมหาปัญญาเนี่ยนะ เชื่อว่าท่านมีปัญญามากเพราะประกอบด้วยปัญญาสิบหกอย่างเช่นปัญญาไวปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางเหมือนแผ่นดินเป็นต้นนั่นเองท่านเชื่อว่าผู้มีปัญญามาก ท่านเป็นผู้ฉลาดในสมาธิฉลาดในฌานเนี่ยนะ คำว่าฉลาดในสมาธิคือพระสารีบุตรนี้ฉลาดในการบรรจงตั้งคือฉลาดในการวางจิตให้จิตเป็นไปอย่างสม่ำเสมอในอารมณ์ทั้งหลายอย่างเช่นพระสารีบุตรนั้นฉลาดในการวางจิตโดยการเจริญเมตตาให้เมตตาของท่านนั้นหลั่งไหลไปอย่างปกติและสม่ำเสมอหรือจะเจริญอสุภะสมาธิที่เป็นอสุภะของท่านก็หลั่งไหลไปอย่างสม่ำเสมอหรือถ้าท่านจะเจริญกสิณทั้งหลายฌานจิตทั้งหลายของท่านก็เป็นไปอย่างสม่ำเสมอเพราะท่านสามารถวางจิตไว้ในอารมณ์อย่างสม่ำเสมอผู้ที่สามารถวางจิตไว้ในอารมณ์อย่างสม่ำเสมอเรียกว่าผู้มีสมาธิเพราะสมาธินั้นลักษณะมีอยู่สามประการด้วยกัน สมาธิชนิดมีวิตกวิจารก็คือสมาธิระดับคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและสมาธิระดับปฐมฌานทั้งหลายสมาธิเหล่านี้เป็นสมาธิที่มีวิตกมีทั้งวิจารส่วนทุติยฌานในปัญจกะในเป็นสมาธิชนิดไม่มีวิตกมีเพียงแต่วิจารถ้าฌานสูงขึ้นไปกว่านั้นเป็นสมาธิที่ไม่มีวิตกเป็นสมาธิที่ ไม่มีวิจารเนี่ยนะพระสารีบุตรสามารถเข้าสมาธิได้ทุกประเภทและทุกชนิดเนี่ยนะในวิสัยของพระสาวกทั้งหลายเว้นแต่พุทธวิสัยเท่านั้นเองเพราะท่านเป็นผู้ที่ฉลาดในสมาธิ แล้วก็เป็นผู้ฉลาดในฌานนะนะฉลาดในระดับปฐมฌานทุติยฌานจตุตถฌานหรือฌานที่เกิดจากการเจริญเมตตาเป็นต้นท่านก็ฉลาดทั้งหมดเนี่ยนะมันฉลาดเจริญเมตตาฌานที่มาจากกสิณมาจากอสุภะมาจากอานาปานสติหรือจากพรหมวิหารทั้งหลายทุติยฌานที่เกิดจากกสิณเกิดจากอานาปานสติหรือเกิดจาก เจริญเมตตาเจริญพรหมวิหารเป็นต้นก็ได้เนี่ยนะท่านสามารถที่จะเข้าฌานโดยนัยยะต่างๆโดยแง่มุมต่างๆได้อย่างไม่ขัดข้องเพราะท่านเป็นผู้ฉลาดในสมาธิ โดยปกติคำว่าฌานเนี่ยมีอยู่สองอย่างเนี่ยนะที่พระสารีบุตรเป็นผู้ฉลาดในฌานเนี่ยนะ ฌานสองอย่างที่พระสารีบุตรฉลาดมีอะไรบ้างก็คือฉลาดในลักขณูปนิชฌานกับอารัมมณูปนิชฌาน ลักขณูปนิชฌานก็คือวิปัสสนาทั้งหลายวิปัสสนาทั้งหลายเรียกว่าลักขณูปนิชฌาน ฌานนี่แปลว่าเพ่ง อุปนิสสะก็อุปนิเนี่ยนะอุปนิก็คือเข้าไปเพ่งนั่นแหละ เรียกว่าเข้าไปเพ่งอะไรเข้าไปเพ่งลักษณะเข้าไปเพ่งอนิจจลักษณะเข้าไปเพ่งทุกขลักษณะเข้าไปเพ่งอนัตตลักษณะ การที่สามารถเข้าไปเพ่งอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะด้วยวิปัสสนาทั้งหลายนี้เรียกว่าลักขณูปนิชฌานเรียกว่าเข้าไปเพ่งสามัญลักษณะของสังขารธรรมทั้งหลาย เข้าไปเห็นลักษณะที่ไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลายเข้าไปเห็นลักษณะที่เป็นทุกข์ของสังขารทั้งหลายเข้าไปเห็นลักษณะที่เป็นอนัตตาของธรรมทั้งหลายอันเห็นว่าอนิจจังเพราะสิ้นไปเป็นทุกข์เพราะน่ากลัวเป็นอนัตตาเพราะไม่มีสาระปัญญาที่เข้าไปเพ่งลักษณะเหล่านั้นเรียกว่าลักขณูปนิชฌานทีนี้ถามว่าเมื่อเพ่งอนิจจลักษณะทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะแล้วเผาอะไรได้บ้างเพราะฌานนี่แปลว่าเผาก็ได้ชาปนกิจก็ดีนะไปทำชาปนกิจก็แปลว่าไปเผา แต่เพราะหน่อยก็เรียกบาลีไปซะก็จริงก็ชาปนกิจก็คือทำกิจคือการเผาถามว่าเมื่อเพ่งลักษณะอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะ เผาอะไรบอกว่าเผาวิปลาสทั้งหลาย นะถ้าเพ่งอนิจจลักษณะ เห็นอนิจจลักษณะก็เผาวิปลาสคือนิจจวิปลาสไม่ว่าจะสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสหรือทิฏฐิวิปลาสก็ตาม ด้วยอนุภาพของอนิจจานุปัสสนาจะเผานิจจวิปลาสทั้งหมด ด้วยอนุภาพของทุกขานุปัสสนาจะเผา จะเผาอะไรจะเผาสุขวิปลาสด้วยอนุภาพของอนัตตานุปัสสนาจะเผา อัตตวิปลาสเนี่ยนะอัตตวิปลาสเพราะฉะนั้นอนิจจานุปัสสนาเพ่งอนิจจลักษณะทุกขานุปัสสนาเพ่งทุกขลักษณะอนัตตานุปัสสนาเพ่งอนัตตลักษณะเมื่อเพ่งอนิจจลักษณะก็เผา นิจจสัญญา ถ้าเพ่งทุกขลักษณะก็เผาสุขสัญญาถ้าเพ่งอนัตตลักษณะก็เผาอัตตสัญญาทั้งหลายเนี่ยนะมันเรียกว่าลักขณูปนิชฌานมันพระสารีบุตรชำนาญในลักขณูปนิชฌานมันท่านสะความที่ท่านเป็นผู้ชำนาญในลักขณูปนิชฌานท่านพิจารณารูปก็เข้าพระสมาบัติได้พิจารณาเวทนาก็เข้าพระสมาบัติได้พิจารณาสัญญาสังขารหรือวิญญาณก็เข้าพระสมาบัติได้พระอรหันต์ทั้งหลาย ถ้าเจริญวิปัสสนาอย่างเดียวแล้วเข้าสมาบัติ อันนั้นเรียกว่าเป็นพระสมาบัติถ้าเจริญ นิมิตทั้งหลายที่เป็นนิมิตของฌานทั่วๆไปถ้าเจริญนิมิตแห่งฌานทั้งหลายทั่วไปก็จะเข้า เรียกว่ารูปฌานสมาบัติหรืออรูปฌานสมาบัติเพราะว่านิมิตแห่งรูปฌานสมาบัติและอรูปฌานสมาบัติแต่ถ้าสมถะเคียงคู่กันไปเจริญสมถะเท่าใดพิจารณาด้วยวิปัสสนาเท่านั้นเช่นว่าเข้าปฐมฌานเท่าใดออกจากปฐมฌานเสร็จเจริญอนุปัสสนาเจ็ดเสร็จแล้วก็เข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌานเสร็จก็เจริญอนุปัสสนาเจ็ดออกจากอนุปัสสนาแล้วเข้าตติยฌานออกจากตติยฌานเจริญอนุปัสสนาเจ็ดเป็นต้นไล่ไปจนถึงอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นต้นเนี่ยนะนี้แสดงว่าท่านต้องการจะเข้านิโรธสมาบัติ ที่เราว่าสมถะวิปัสสนาต้องเคียงคู่กันไปต้องมีปัญญาพละมีสมาธิพละจึงจะเข้านิโรธสมาบัติได้นะสำหรับพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ผู้ได้อรูปฌานด้วยอันพระสารีบุตรนั้นเป็นผู้ฉลาดในลักขณูปนิชฌานและอารัมมณูปนิชฌานเพราะอารัมมณูปนิชฌานก็คือการเจริญกสิณทั้งหลายเช่นปฐวีกสิณ เตโชกสิณวายโยกสิณเข้าไปเพ่งอารมณ์แล้วก็เผานิวรณ์ทั้งหลายถ้าปฐมฌานก็เผานิวรณ์เนี่ยนะเผากามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉาออกไปได้ทุติยฌานเผาวิตกวิจารตติยฌานเผาปีติจตุทฌานเผาสุขเหมือนกันนะค่อยๆเผาระดับล่างๆขึ้นระดับสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆพระสารีบุตรเป็นผู้ฉลาดในสมาธิทุกชนิดฉลาดในฌานทุกประเภทในวิสัยของสาวกทั้งหลายเนี่ยนะ ตอนนั้นพระสารีบุตรอยู่ที่ไหนเขาคิชกูฏอธิบายว่าท่านพระสารีบุตรตรวจดูพระทศพลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยกำลังสิบประการผู้เป็นเหมือนต้นพญาสารพฤกษ์ก็เหมือนมองเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่สมบูรณ์ไปด้วยอะไรบ้าง สมบูรณ์ไปด้วยรากลำต้นกิ่งดอกและผล พระพุทธเจ้านั้นถามว่าพระองค์มีอะไรเป็นราก พระองค์มีศีลเป็นรากรากคือศีลของพระองค์มั่นคงยิ่งนัก มีสมาธิเป็นลำต้นลำต้นของพระองค์นี่ก็คือสมาธิพระองค์มีปัญญาเป็นกิ่งก้านสาขาแผ่กระจายขยายออกไปแล้วก็มีอภิญญาเป็นดอกมีวิมุตติเป็นผลเนี่ยนะสามัญญผลเป็นต้นเนี่ยนะสามัญญผล ก็คือโสดาปัตติผลสกทาคามีผลอนาคามีผลและอรหัตผลทั้งหลายเพราะลำต้นของพระพุทธเจ้านั้นเป็นลำต้น สมาธิมีศีลเป็นรากมีปัญญาเป็นกิ่งก้านสาขาขยายออกไปมีอภิญญาเป็นดอกบานสะพรั่งมีวิมุตติเป็นผล เหมือนพระยาสาละมีลำต้นกลมกลึงมีกิ่งประดับด้วยตาตูมผลใบอ่อนและหน่อที่อวบขึ้นดกมีดอกบานสะพรั่งทั่วต้นเนี่ยนะ ไปวัดบางแห่งเนี่ยนะเขามีต้นสาละโดยเฉพาะสาละสายพันธุ์ลังกาเนี่ยมันจะมีออกดอกออกช่องดงามเนี่ยนะงดงามไม่ทั้งต้นจริงๆอะนะอย่างที่กล่าวไปนี่แหละ ไปเห็นหลายๆแห่งนะสาละพันลังกาจะมีอย่างนั้น บทว่าจันดังวะคะคะเนยถาความว่า พระสารีบุตรตรวจดูพระมุนีผู้มีโมนยธรรมทางกายวาจาและใจ พระองค์ผู้ประเสริฐเหมือนดวงจันทร์ ผู้ทำการกำจัดความมืดคือกิเลสคือความเศร้าหมองทุกชนิดแล้วก็กิเลสเนี่ยสมมติว่าตาแดงตาอักเสบเนี่ยทำให้มองอะไรไม่ค่อยเห็นชัดฉันใดผู้ที่ใจประกอบด้วยความเศร้าหมองก็ฉันนั้นเนี่ยนะก็เหมือนกับคนที่ถูกความมืดครอบงำกลุ่มรุม พระองค์ผู้ทำความแย้มแก่ดงโกมุตคือเวนยชนถ้าหากว่ามองพุทธเวไนยทั้งหลายผู้ที่พอจะบรรลุธรรมทั้งหลายก็เหมือนดอกบัวเหมือนดอกบัวพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ทำให้ดอกบัวเหล่านั้นบานได้ หรือพระองค์เนี่ยเป็นเหมือนดวงจันทร์เต็มดวงในฤดูสาธารกาลอันห้อมล้อมไปด้วยหมู่ดาว หลุดพ้นจากอุปสรรคเป็นดวงจันทร์ที่ปราศจากเมฆปราศจากหมอกปราศจากหิมะควันละอองและราหูเป็นต้นที่มาเบียดมาบังที่จะให้ไม่เห็นดวงจันทร์ฉันใดพระพุทธเจ้านี่ปรากฏณท้องฟ้าให้พระสารีบุตรเห็นเหมือนกับชมจันทร์ฉะนั้นเนี่ยนะเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญแล้วเราชมจันทร์ฉันใดพระสารีบุตรยืนอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏห่างจากเมืองกบิลพัสหกสิบโยชน์มองเห็นพระพุทธเจ้าฉันนั้น เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญ มัชชันหิเกวะสุริยังความว่ารุ่งโรจน์อยู่ดุจดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเป็นช่อเป็นชั้นด้วยสิริเวลาเที่ยงวันเคยเห็นดวงอาทิตย์เที่ยงวันมีมีทรงกรดแล้วก็มีรัศมีออกมาพุ่งเป็นช่อเป็นช่อฉันใดพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ฉันนั้นต่างกันตรงนี้ว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันออกแหมแผดแสงมี เรียกอะไร พระพระอาทิตย์ทรงกรดแสงจ้าเนี่ยนะ ถ้าดูนานๆแล้วตาบอดนานแค่ไหนไม่ถึงไม่ถึงสามนาทีก็เรียบร้อยแล้วล่ะแต่พระพุทธเจ้าถึงจะชมเป็นวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปีก็ยังดวงตาของผู้นั้นให้เอิบอิ่มโดยส่วนเดียวเพราะงั้นก็บอกว่าไอ้อานิสงส์ของการมองพระพุทธเจ้า มองด้วยศรัทธาอันนี้เป็นเหตุให้ดวงตาเนี่ยใส นะเป็นเหตุให้ดวงตาใสบุญที่มองพระพุทธเจ้าด้วยใจที่เลื่อมเลื่อมใสใจที่ศรัทธามองด้วยสายตาอันเป็นที่ที่รักเป็นที่เจริญใจเห็นพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลเอกเป็นบุคคลผู้สูงสุดนะอานิสงส์อันนั้นเนี่ยท่านบอกว่าทำให้ผู้นั้นเกิดมาดวงตาที่ผ่องใสดวงตาที่ไม่ขุ่นไม่มัวตาไม่เหล่ตาไม่เขไม่เอียงเป็นต้นก็เป็นคนที่มีสุขภาพตาชั้นเยี่ยมด้วยด้วยเกิดจากสมนานัญจทัศนังการพบเห็นพระมหาสมณะคือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นใครไปดูพระพุทธรูปก็อย่าไปดูติก็แล้วกัน พระพุทธรูปก็ยังตำหนิแล้วก็ไม่ต้องกล่าวถึงอย่างอื่นแล้วว่างั้น ยังก็พยายามให้มองด้วยมองแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธคุณอย่าไปมองติดที่สีว่างั้น พระพุทธเจ้านั้นพระองค์รุ่งเรืองชลันตังก็คือรุ่งเรืองอธิบายว่าพระองค์รุ่งเรืองอย่างไร พระวรสรีระสรีระอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดับพร้อมด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการอันอสีตินุพยัญชนะคือรายละเอียดเล็กน้อยทั่วไปในสรีระอีกแปดสิบอย่าง มีพระพักตร์เป็นเหมือนทองงามเนี่ยนะก็บอกผิวพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรก็คือเหมือนกับทองเนี่ยนะทองชมพูนุชปราศจากราคีฉันใดผิวพรรณของพระพุทธเจ้าก็ฉะนั้นมีสิริดังพระจันทร์เต็มดวงใน ฤดูศาสตร์พระพุทธเจ้าเนี่ยหน้าเขาเรียกว่าหน้าเอิบอิ่มนะหน้าหน้าของผู้ที่เขามีความสุขนะไม่ใช่หน้าของคนเดือดร้อนหน้าคนลำบากกายลำบากใจไม่ใช่เพราะพระองค์พ้นจากความลำบากทางร่างกายและจิตใจโดยประการทั้งปวงเพราะถ้าสมมติว่าพระองค์เมื่อยนิดเดียวก็เข้าฌานก็ร่างกายก็สบายแล้วล่ะว่างั้นมันร่างกายและจิตใจของพระองค์เนี่ยอยู่ด้วยความสุขจริงๆพันร่างกายของพระองค์จึงรุ่งเรืองอยู่ด้วยพระพุทธสิริอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นสรีระที่บุญกรรม ที่พระองค์สร้างมาตลอดสี่อสงไขยแสนกลับมาตกแต่งให้งดงามยิ่งนักเนี่ยนี่ในส่วนกรรมชรูปจิตตชรูปก็มีมหา มาอะไรมหาสมาบัติญาณต่างๆของพระองค์เนี่ยนะเป็นปัจจัยแล้วก็อาหารชรูปพระองค์ก็เสวยอาหารมนุษย์ด้วยอาหารทิพย์ด้วยมันอิริยาบถพระองค์ก็สปายะเพราะพระองค์เกิดอยู่ในสมัยที่อากาศสปายะเนี่ยนะอากาศสปายะนั้นถือว่าเป็นแผ่นดินที่ สงบร่มรื่นนะเราไม่มีมลพิษไม่มีมลภาวะอะไรนั้นพระองค์จึงงดงามมากนะนะ แม้ถ้าเกิดเร็วกว่านี้หน่อยก็ทันนั่นแหละ จริงๆตอนนั้นก็เกิดอยู่แต่มันเกิดเป็นอะไรแค่นั้นเลยเหมือนกัน บอกว่ามองเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเหมือนอะไรทีปะรุกขังวะดุจต้นประทีปที่เขายกประทีปเอาไว้ถ้าเป็นโบราณเลยนะก็คือพูดแบบของเราก็คือไอ้โคมไฟที่เขาตั้งไว้ตามที่ต่างๆนะคือมองเห็นพระพุทธเจ้าเด่นชัดเหมือนกับมองโคมไฟที่กำลังสว่างนั่นเอง ตรุณสุริยังวะอุคตังได้แก่ดุจดวงอาทิตย์อุทัยใหม่ๆ ใครที่เคยดูดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้าๆเนี่ยนะไปดูดวงอาทิตย์ขึ้นที่โกดแก้วนั่นจะเห็นชัด เหมือนกันงามมากเหมือนกันดวงอาทิตย์อ่อนๆเพราะเหตุที่อุทัยขึ้น ดวงอาทิตย์นั้นส่องสว่างพอดีไม่ต้องไปลดแสงเพิ่มแสงให้งอันนั้นแล้วดวงอาทิตย์เนี่ยมีแสงสว่างคงทนคงตัวไม่เหมือนกับดวงจันทร์นะดวงจันทร์มันจะมีข้างขึ้นข้างแรมแต่ดวงอาทิตย์สว่างคงตัวถ้าดวงอาทิตย์ที่ปราศจากเมฆหมอกขึ้นยามเช้าเนี่ยนะ จะงามมากเลยแหละ พระสารีบุตรมองเห็นพระพุทธเจ้าฉันนั้นทีรังปัสสติโลกนายกังเห็นพระผู้นำ โลกนายกก็คือพระผู้นำโลก แล้วก็ทีรังก็ผู้เป็นปราชญ์เนี่ยนะผู้เป็นปราชญ์ของโลกพระผู้นำโลกพระผู้เป็นปราชญ์ของโลกเนี่ยนะผู้นำโลกก็นำโลกออกจากวัฏทุกข์ทั้งหลายนำออกจากสังสารทุกข์นำออกจากความทุกข์ทีนี้พระองค์เป็นปราชญ์ของโลกก็คือช่วยช่วยบอกโลก ช่วยแนะนำให้ชาว
มดับระทมด้วยพระธรรม